วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ตำบลรางบัวอำเภอจอมจังหวัดราชบุรี แล้วก็วันนี้ครับผมพามาชมแปลงที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปเจอกับทางด้านเจ้าของแปลงนะครับ แล้วก็ให้เจ้าของเนี่ยเขาได้แนะนำนะครับผมสวัสดีครับพี่เอ
สวัสดีครับคุณนนท์
ครับ ทำไมถึงชื่อว่าบ้านเขียนบทครับ
คือก่อนอื่นบอกก่อนว่าที่ตรงเนี้ยเมื่อก่อนพี่มาคือหาที่เพื่อทำบ้านพัก
ครับ ครับ
และที่ชื่อว่าบ้านเขียนบทเพราะว่าพี่เป็นคนเขียนบท ละครมาก่อน
อืม อ๋อครับผม
ฮะ แล้วก็ทำบ้านพักนี่ไว้อยู่เอง
ครับ
ทีนี้คือเราชอบบรรยากาศเห็นคือตรงเนี้ยจะเห็นเขารอบเลย
อ๋อใช่เมื่อกี้เข้ามาเห็นเยอะเลยครับ
และมันเงียบ สงบคือพี่ต้องการความเงียบสงบในการทำงาน
ครับผม
ทำบ้านพักไว้อยู่เอง
ครับ
แต่นี่เราทำเป็นหลังๆที่มีหลายหลังเพราะว่าเราต้องการให้เพื่อน
ครับ ครับ
ทีมงานกองถ่ายอะไรเนี้ยมาพักบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยมีญาติๆมาพักบ้างอะไรบ้างเราอยากได้บรรยากาศแบบรีสอร์ท
ครับ
ก็เลยทำให้เหมือนรีสอร์ทแต่นี่พอเราทำไปแล้วปุ๊บ
อืม
เพื่อนไม่ได้มาทุกวัน
ครับ
เราอยู่เองคนเดียวสี่หลังนี้ก็ไม่ไหว <laughs> ดูแลไม่ไหวแล้วก็ นานๆทีเพื่อนมาวันไหนมีช่วงเทศกาลอะไรบ้างเรารับเป็นรายได้เสริมอยู่กับบ้านได้อะไรเงี้ยแล้วก็เลยทำเป็นรีสอร์ทรับแขกที่มารับลูกค้าที่มาบ้างอะไรบ้างช่วงเทศกาลแต่ไม่ได้ทำเป็นธุรกิจ
อืมครับ ครับครับผม
มีห้องพักแล้วก็มีพื้นที่ให้กางเต็นท์ได้
ครับผม
ฮะ
ครับ
ปัจจุบันนี้คือตั้งแต่โควิดมาคือห
ครับ
ยุดเลยแล้วก็ไม่ได้รับอะไรเลยแล้วพอดีมันช่วงนี้ไม่ว่างก็คือวิ่งไปไปมาๆระหว่างที่นี่กับกรุงเทพ
ครับผม
แล้วก็มันก็เลยไม่มีเวลาดูแลที่ทั้งหมดมัน3ไร่1งาน57ตารางวาเป็นคุดแดงโฉนดคุดแดงจะมี4หลัง6ห้องนอนหลังแรกเลยนี่จะเป็น1ห้องนอน1ห้องน้ำมีห้องน้ำในตัวทำไว้สำหรับอยู่กันเองเนี่ยทุกหลังคือว่าอยู่เองหมดอันนี้ให้แม่มามั่งหลานมามั่งอะไรมั่งแล้วแต่ใครจะพักตรงไหนก็เลือกเอา
ครับ อืม ครับ ครับ
ตรงนี้จอดรถได้1คันอันนี้เวลาแม่มาเขาก็จะมาพักที่เนี่ยเมื่อก่อน
ก็เท่ากับว่าข้างในนี้ก็จะมีห้องแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่แบบนี้
ใช่มีเฟอร์นิเจอร์แบบอย่างเงี้ยแล้วห้องน้ำมีน้ำอุ่นอยู่ในตัวฮะอย่างเงี้ย
แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัว ครับ แล้วก็ตรงด้านนี้ก็เป็นโซนเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่ามีคนที่เขามา take ใหม่อย่างเงี้ย
อือฮึ
จะใช้พื้นที่ตรงด้านส่วนเนี้ยเป็นลักษณะของบ้านพักส่วนตัวก็ยังได้เพราะว่าเขาแบ่งเป็นโซนๆเอาไว้แล้ว
ก็ยังได้ อันนี้ทำหลังนี้ทำเป็นบ้านเช่ารายเดือนก็ยังได้เพราะว่าผมติดมิเตอร์แยกตอนนั้นติดมิเตอร์แยกไว้อีกหม้อหนึ่ง
ครับ อืมก็
ว่าจะทำแต่ก็ไม่ได้ทำ <laughs> ติดไว้จะไม่ทำส่วนห้องนี้ก็เหมือนกันเป็นห้องโล่ง
ครับผม ครับ ครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยครับ
ห้องโล่งๆลองดูนะ ห้องโล่งมีห้องน้ำ ทุกห้องมีน้ำอุ่นหมด
ครับ
มีน้ำอุ่นหมดพื้นที่แห้งเปียกเราแยกไว้เรียบร้อย
ถือว่าสะดวกสบายนะผมว่าคนที่มาใหม่ไม่ต้องทำอะไร
ใช่ใช่มีปั๊มน้ำมีปั๊มน้ำแยกของแต่ละหลังแต่ละหลัง
อ๋ออันนี้คือข้อดีเลยนะ
ปั๊มน้ำแยก
เพราะว่าน้ำนี้จะเพียงพอต่อแต่ละหลังแต่ละหลังที่ไว้ใช้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ หลังนี้ก็จะมีโถงมีส่วนนั่งเล่นแล้วก็มีครัวเล็กๆนะฮะ
ครับแต่ละหลังเนี่ยเขาจะมีพื้นที่เป็นของตัวตนเองเลยแต่สมมุติว่าหลังที่2เนี่ยที่คนเข้ามาพักอย่างเงี้ยครับเราจะมีพื้นที่ส่วนครัวไว้แยกต่างหาก
ใช่ใช่ใช่ ได้ได้ได้นะฮะเมื่อก่อน
ซึ่งอันนี้เหมาะมากเลยนะว่าแบบมาพักใช้บ้านหลังเนี้ยเป็นตัวเมนหลักก็ได้แล้วก็ใช้สำหรับการประกอบอาหารอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นอะไรได้
ครับแล้วก็สังเกตว่าในแต่ละหลังเนี่ยครับจะมีทางเดินเชื่อมถึงกันหมดเลยเนาะ
ใช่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 ฮะ
ครับ
กว้างกว้างกว้าง
ในหลังที่3นี้พี่ทำ
หลังที่สามนี่จะเป็นห้องแฝดข้างบนจะมีดาดฟ้าสามารถชมวิวเห็นภูเขาได้รอบ
อืมที่นี่รู้สึกว่า
นะฮะ
ในแต่ละส่วนเวลาที่พี่ทำเนี่ยในเรื่องของ ลักษณะของการทำเนี่ยเหมือนแบบมีศิลปะเข้ามาผสมผสานด้วย
อือฮึ ใช่ใช่ใช่ เพราะเรามันสายศิลป์อยู่แล้วนี่ครับขึ้นมาจะเห็นวิวฝั่งทิศตะวันออกจะเป็นภูเขาที่เห็น
โอ้
เขาจะรู้จักในชื่อของแกรนด์แคนยอน
แกรนด์แคนยอนอ๋อ
แกรนด์แคนยอนราชบุรี
เมื่อปีที่แล้วเป็นจุดเช็คอินที่คนมาท่องเที่ยวเยอะเลยทีเดียวนะครับอันนั้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
คือฝั่งทิศตะวันออกแกรนด์แคนยอนครับผม
ใช่ ส่วนฝั่งทิศตะวันตกภูเขายาวๆที่เห็นนั่นเขาเรียกว่าเขาสน
เขาสนนะครับ
เขาสนเป็นเขตรอยต่อระหว่างสวนผึ้ง
อ๋อครับ
จะมีมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าอยู่ตรงปลายเขานะ
ครับแล้วก็ภูเขาที่เห็นไกลๆตรงด้านนู้นที่เป็นลักษณะของเทือกเขาอันนั้นคือ
ใช่ครับตะนาวศรี
ตานาสีนะครับ
ใช่ครับนั่นเป็นสวนผึ้งแล้วที่เห็นนั่นเป็นสวนผึ้งแล้ว
อืมครับถือว่าบรรยากาศโดยรอบโดยรวมดีนะเพราะว่าเราอยู่บนเนี่ยตอนนี้มองเห็นมีเพื่อนบ้านอยู่บริเวณล้อมแล้วก็มีบ้านหลังปลูกสร้างใหม่
อ่าฮะ ใช่ เห็นวิวนา ใช่ นา ใช่
แล้วก็ห้องเนี่ยเป็นลักษณะของห้องแฝดใช่ไหมครับพี่ก็ข้างในก็จะเป็นลักษณะของมีห้องว่างแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ครบ
ห้องแฝดใช่ครับมีเฟอร์นิเจอร์ อ่า เฟอร์นิเจอร์ครบเลยเข้ามาได้เลย
อันนี้ห้องนี้มีแอร์ด้วย
มีแอร์ด้วยมีแอร์
ก็แอร์พร้อมแล้วก็ที่นอนพร้อมซึ่งที่นอนอันนี้ก็ให้ยก
ที่นอนพร้อม ให้หมดเราจะมีเฟอร์นิเจอร์อยู่3ห้องที่เราให้หมดเฟอร์นิเจอร์แอร์ทีวีตู้เย็นเราให้หมดมีน้ำอุ่นห้องนี้ก็มีน้ำอุ่นหมดนี่ห้องเราแยกส่วนเปียกส่วนแห้งเราแยกไว้หมดอ่าฮะอ่า
ลูกค้าไปเลย ครับ ครับผมว้าวอันนี้ก็จะเป็นหลังที่3แต่ว่าเป็นห้องแฝด
หลัง ใช่ห้องแฝดแต่ว่าตัวบ้านมัน10
ครับ
ปีแล้วมันก็ต้องมีการปรับปรุง renovate ตามอายุของอาคารอะไรพวกนั้นนะฮะ
ครับผม
นี่ห้องอีกห้องหนึ่งเป็นห้องแฝดเหมือนกันนี่แยกมา
ครับ
อันนี้ก็ได้หมดเฟอร์นิเจอร์ได้หมดอันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องนี้จะใหญ่หน่อยจะกว้าง
ซึ่งห้องน้ำห้องเนี่ยจะมีลักษณะเป็นลักษณะของคล้ายๆพวก walk-in closet อยู่ข้างในด้วยก็เหมาะมากนะสำหรับคนที่แบบว่าเสื้อผ้าเยอะหน่อยนึงก็มาใช้ห้องนี้ได้เลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่อ่าฮะ
เหมือนว่าแต่ละห้องนี้พี่จะมีการสไตล์ตกแต่งที่แตกต่างกันอยู่
ไม่เหมือนกัน ใช่ไม่เหมือนกันเลยคือตอนนั้นทำไว้เผื่อแบบเผื่อเราใช้งานในการถ่ายทำไว้ด้วย
ครับ
ถ่ายพรีเวดดิ้งถ่ายอะไรเราก็ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็น
อืม
พอเข้ามาแล้วก็จะเจอถนนด้านหน้า จะผ่านตัวบ้าน1 2 3พอผ่านตัวบ้านเสร็จจะเจอพื้นที่เรียกว่าพื้นที่ บันเทิงแล้วกัน
อ่าครับ
ของผมคือพื้นที่บันเทิงสำหรับกิจกรรมกางเต็นท์ดูหนังทำแคมปิ้งอะไรเนี่ย
โดยที่เราจะทำจัดวางผังของแปลงก็คือว่าทางด้านฝั่งขวามือสุดเนี่ยก็จะเป็นถนนทางเข้าตลอดเส้นทางไป
ใช่ใช่ ถนนใช่ ที่จอดรถได้
แล้วก็จะมีที่พักอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายมือแล้วก็จะมีลักษณะของลานกิจกรรมที่พี่ทำเป็นลักษณะของพื้นที่บันเทิง
ใช่ ใช่
พื้นที่บันเทิงผมถามหน่อยพี่กำลังหาเรื่องบันเทิงอยู่ใช่ไหมอย่างตรงด้านนี้อันนี้พี่กำลังจะทำอะไรเพิ่มเติมครับ
อ่ะ คือตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันหญ้ามันรก
ครับ
ดูแลไม่ไหวก็เลยปรับใหม่สิ่งที่เห็นนั่นก็คือกำลังทำห้องกาแฟ
อ๋อกำลังพื้นที่ทำพื้นที่กาแฟมานั่งจิบกาแฟตรงด้านส่วนนี้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่มันจะเป็นเปิดเห็นวิวด้านนี้ก็เห็นสนามได้
ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ทำอันนี้ทำอิฐมาเพิ่มเติมเพื่อที่จะเตรียมตัวทำสวนหย่อม
ปลูก ใช่ใช่ปลูกต้นไม้เดี๋ยวต่อไปต้นนี้จะล่ม
ครับ
ทองอุไรจะล่มฮะนี่ยังไม่เสร็จค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
อืม ครับแล้วก็ตรงส่วนเนี้ยที่พี่ทำขึ้นมาก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกับบริเวณของลานกิจกรรมหรือว่าพื้นที่บันเทิง
เพราะ ใช่ อือฮึ นี่ก็กางเต็นท์ได้เมื่อก่อนก็เคยมีลูกค้ามากางเต็นท์เต็มเนี่ยเต็มหมดเลย
ครับ
ช่วงงานวิ่งงานเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย
ตรงส่วนนี้พี่กำลังจะทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับเพราะว่ารู้สึกเหมือนกำลังจะมีการบูรณะใหม่
ตอนเนี้ยคือ ใช่ใช่ใช่ก็ทำไปเรื่อยๆตรงไหนที่มัน ก็เราก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆให้เราคือด้วยความที่อยู่ทำคนเดียวดูแลคนเดียว
ครับ
ทำอะไรก็ได้ที่มันลดปัญหาในภาระลดภาระในการดูแล
อืม
แล้วแต่ต้องดูเรียบร้อยแล้วให้มันเข้ากับพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็คือตั้งใจว่าเดี๋ยวอาจจะปรับพื้นที่ทางเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ทางด้านของฝั่งนี้ก็จะมีลักษณะของ
ปรับไปเรื่อยๆ ใช่
เหมือนพี่ถมดินเพิ่มเติมมา
ใช่ใช่ครับใช่ครับเป็นเนินตรงนี้ว่าเป็นที่ชมวิวได้เป็นแคมปิ้งได้แล้วก็มี
ครับ
หนังกลางแปลงไว้ดูได้
ว้าว
มีจอมีเอาโปรเจคเตอร์มาฉายได้เลย
อันนี้แบบเหมือนว่าเป็นพื้นที่แบบว่าพื้นที่ส่วนตัวที่แบบว่าใช้สำหรับการดูหนังกลางแปลงกลางแจ้งเนาะประมาณนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้เลยใช่ครับแล้วเนี่ยจะเห็นวิวภูเขาช่วงนี้พระอาทิตย์ตกฝั่งนี้จะสวยสวยมากช่วงเย็น
ครับ แล้วก็ตอนเนี้ยที่มายืนอยู่เนี่ยรู้สึกว่าเป็นพื้นที่ที่แบบดูแบบสูงแล้วลมก็พัดเย็น
สูงครับ ใช่ใช่
มากๆแล้วที่ผมดูเนี่ยก็คือว่ามันมีความแตกต่างระหว่างพื้นที่ข้างเคียงกับของเราเนี่ยคือเราเหมือนเราถมมาสูงมากๆเลยเนาะ
ใช่ สูงครับสูงครับอันนี้สูง อ่าต่ำๆอะ1.80 ม
อ๋อครับผม
แต่ว่าจากพื้นนานะต่ำๆ1.80
ครับแต่ว่าตรงบริเวณส่วนที่เราถมเอาไว้เนี่ยก็คือว่าเราก็ทำเป็นสเตย์กันดินเอาไว้
มน่าจะกว่า ใช่ใช่กำแพงเรามีสเตย์
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ผมถามหน่อยว่าค่าถมเนี่ยหมดไปเยอะไหมครับ
<laughs> เยอะครับ
เห็นว่าระหว่างดินที่ถมนี้กับแนวตัวกำแพงที่สร้างอันนี้ก็หมดไป7หลักเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่เยอะฮะ
ผมว่าแปลงนี้ถ้าเกิดว่าใครได้ไปนี่คุ้มนะเพราะเหมือนกับว่าพี่ทำมาให้แล้วส่วนหนึ่ง
ใช่
แล้วก็คนใหม่ถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยเขาก็จะลักษณะหมายว่ามาปรับปรุงเพิ่มเติมอีกนิดนึง
ใช่ใช่
ครับ
อันนี้ก็ปรับเหมือนกันตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันก็เป็นอย่างเงี้ยรกๆอย่างเงี้ยแหละรกๆอย่างเงี้ยแล้วก็
ตรงส่วนนี้ก็เป็นเหมือนพื้นที่แบบนั่งเล่นเพิ่มเติม
ใช่ ใช่ แต่ก่อนมันเป็นดอกไม้สวยหมดแหละเมื่อก่อนตรงเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันเราไม่ได้อยู่ไม่ได้ดูแลก็ทำไม่ไหวก็เลยปล่อยไป อ่าฮะ
เดี๋ยวพี่ช่วยพาผมเดินชมเพิ่มนิดนึงครับ
ได้
ทางด้านส่วนนี้ก็เหมือนจะเป็นลักษณะเป็นซุ้มไว้สำหรับการถ่ายรูป
ใช่ใช่ ใช่เมื่อก่อนใช่ ก็จะทำเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องปรับเหมือนกันเพราะว่าหญ้ามันรก
แล้ว ครับทางด้านแนวริมกำแพงนี้อันนี้
เมื่อก่อนเป็นหลังคาจากไว้สำหรับเป็นที่นั่งพักที่กินข้าวที่อะไรได้
ครับ
ตอนนี้พออายุของจากมันสั้นประมาณสัก3 ปี4 ปีมันผุหมดแล้วแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเลยรื้อออก
อืม
ก็ตั้งใจตอนแรกตั้งใจว่าจะเปลี่ยนหลังคาตอนนี้แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วตรงด้านเนี่ยเราจะปรับเป็นอะไรก็ได้เพราะว่าข้างล่างรากฐานของพี่ทำฐานแพไว้ใหญ่มาก
ยังไว้อย่างนี้ก่อน ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งไซส์มาตรฐานฐานแพเนี่ยเหมาะสำหรับการปลูกสร้างบ้านได้หลังหนึ่งเลย
ได้เลยเพราะว่าที่ทำฐานแผ่เพราะว่าเราต้องการยึดกำแพง
อืมส่วนหนึ่ง
เพราะกำแพงเพราะฝั่งนี้มันก็ถมสูงเหมือนกันเราต้องยึดสเตย์ต้นเว้นต้นแล้วตอนนี้พอได้ฐานแผ่ตรงนี้ยึดตัวนี้แน่นเลย
ครับ ก็เลยทำตัวเพิ่มยึดแน่นทีนี้ก็ยิ่งแน่นเข้าไปอีก
ใช่ แน่นเข้าไปใหญ่เลย
อันนี้จริงๆแล้วเหมาะถ้าเกิดมองดูแบบที่เขากำลังนิยมก็อาจจะเป็นโรงเรือนเพาะชำหรือว่าทำแคคตัสอะไรเงี้ยได้เลยเนาะประมาณนั้น
ได้ ได้ได้ได้หมดเลยฮะ
โอ้แล้วส่วนนี้พี่แบบจัดสวนเอาไว้แบบมีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มรื่นด้วยอะไรด้วย
ใช่
แล้วก็ทางด้านส่วนทางด้านฝั่งซ้ายมืออันนี้จะเป็นพื้นที่จอดรถหรือเปล่าครับ
ใช่อันนี้เป็นที่จอดรถเมื่อก่อน
ครับ
ตอนนี้หญ้ามันรกแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นสวนเกษตรข้างหลังนี้คือที่เหลือจะเป็นสวนเกษตรกับมีบ้านหลังนี้อีกหลังหนึ่งที่จะเป็นหลังที่สี่
อืม
นี้จะเป็นหลังแฝดเหมือนกันฮะ
ครับเท่ากับว่าทั้งหมดเนี่ยมีกี่หลังกี่ห้องนอน
สี่ ทั้งหมดมี4หลัง6ห้องนอน8ห้องน้ำ
ครับ
6ห้องนอนนี่จะมีน้ำอุ่นหมดทุกห้อง
ครับ
มีแอร์อยู่3ห้อง
ครับ
มีดาวเทียมทุกห้องอ่าฮะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่เราให้มันจะมีอยู่3ห้องเดี๋ยวดูห้องนี้จะเป็นเตียงคู่
ครับ
ห้องนี้จะเป็นเตียงคู่มีแอร์ นี่จะเป็นเตียงคู่
อ่า
ห้องน้ำกว้างที่นี่ชอบห้องน้ำกว้างๆก็เลยทำแบบกว้างๆไว้
โหแต่สายห้องน้ำนี่ให้มาแบบใหญ่มากนะพี่
ใหญ่ครับใหญ่ครับใหญ่ครับ
เอาจริงแล้วเหมือนกับห้องพักอีกหนึ่งห้องในนี้
ได้ <laughs> อย่างนั้นเลย ส่วนอีกห้องหนึ่งห้องนู้นไม่ได้ทำอะไรเอาของที่ไม่ได้ใช้มาวางเก็บไว้แต่แปลนเดียวกัน
ครับ
แปลนเดียวกันห้องนี้จะรก เป็นที่เก็บของซะมากกว่า เห็นเป็นคานตรงนี้เราทำคานไว้เมื่อก่อนทำไว้เผื่อเพื่อจะเอาแท้งน้ำแท้งน้ำขึ้นไปไว้ข้างบน
ครับ
ก็เลยทำคานไว้ดัดคอม้าหมด
เป็นกากบาท
เพื่อรับน้ำหนักแต่ตอนนี้มันไม่ได้ขึ้นแล้วก็เลยปล่อยไว้อย่างเงี้ย
ครับผม
ทำรองรับไว้
ซึ่งหลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่มีดาดฟ้าอยู่ข้างบน
ใช่ใช่มีดัดฟ้า
เราอยากได้แบบลมเย็นๆ
ใช่ ใช่
มองวิวภูเขาก็ขึ้นไป นั่งกินกาแฟอยู่ข้างบนได้สบายๆเลย
อ่าฮะ แบ่งกันคนละห้องได้เลย
อันนี้ถัดมาจากตรงที่เป็นห้องพักเรา
คือ ตรงนี้เป็นที่เมื่อก่อนทำ ปลูกเกษตรอะทำเกษตรตรงนี้จะมีบ่อน้ำประมาณ1งาน
ครับ บ่อน้ำลูกนี้ได้ใช้อะไรไหมครับพี่
ใช้รดน้ำสนามลานบันเทิงนั่นแหละฮะเนี่ยน้ำจากบ่อนี่แหละครับทั้งปีมีน้ำตลอดครับแต่มันก็เป็นน้ำฝนนะมันไม่มีน้ำใต้ดินแต่ว่าน้ำมันมีตลอดมันอยู่ที่ปริมาณการใช้ของเรา
ปี อ๋อ ครับ
อย่างของพี่เนี่ยใช้แค่เนี้ยคือปริมาณที่เราน้ำ พื้นที่ต้นไม้ที่เราจะรดเนี่ยมันบ่อแค่นี้มันพอแล้ว
อืมครับ
แต่เราก็ใช้ประปาช่วยด้วยบางส่วน
อันนี้เหมาะมากเลยนะสำหรับด้านหลังที่แบบจะทำเป็นสวนเกษตรรู้สึกว่าพี่จะปลูกเอาไว้หลายอย่างมากเลยครับ
ใช่ หลายอย่างอันนี้มอน
ครับ
มะม่วงลำไยส้มจี๊ด
ครับ
กล้วยนี่ปล่อยมาแล้วไงไม่
อืม
ได้ดูอะไรไม่ได้รดน้ำเป็นเดือนๆไม่ได้ดูแลอะไรเลยคือตอนนี้คือปล่อยต้นไม้ไม่ได้รดเลยนะที่เห็นเนี่ย
ด้วยความที่ว่าก็ไม่มีเวลามาเนาะนานๆก็มาทีนึงแต่ว่าตัวสภาพของด้วยดินที่เอามาถมเนี่ยเมื่อก่อนเป็นดินนาใช่ไหมครับพี่
อือฮึ ใช่ใช่เป็นดินนา
แล้วก็เลยเหมือนกับว่าเอื้อกับต้นไม้ทำให้ต้นไม้เนี่ยงามดี
ใช่ ดูหญ้าดิ
หญ้านี่แบบชอบมาก
หญ้านี่อย่างงามเลย นี่
พื้นที่ด้านหลังเนี่ยที่ถัดมาจากทางด้านห้องเนี่ยเป็นพื้นที่ประมาณขนาดเท่าไหร่ครับพี่
น่าจะ2ไร่ได้นะ
น่าจะ2ไร่ใช่ไหม
เพราะเราทำแบ่งสวนสวยกับสวนเกษตรก็อย่างละครึ่ง
ครับผมด้านท้ายเนี่ยพี่ที่สังเกตเห็นก่อนถึงแนวรั้วตรงด้านเนี่ยจะเป็นร่องลักษณะร่องอันนี้พี่ขุดเอาไว้ทำอะไรครับ
คือด้วยความที่ที่เราสูงกว่าคนอื่น
ครับ
แล้วก็เลยตรงเนี้ยพอเวลาฝนตกอ่ะมันเวลาน้ำไหลมันจะไปรบกวนที่คนอื่นเยอะเราก็เลยดักน้ำตรงนี้ไว้
ครับผม อืม
พอดักน้ำตรงนี้ไว้มันก็ช่วยให้มีน้ำตรงนี้ลองเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับ
ครับ
ดินที่อยู่ข้างๆนี้
ก็จะกลายเป็นร่องน้ำที่หล่อเลี้ยงในช่วงของหน้าฝนทำให้ดินชุ่มชื้นแล้วก็เก็บน้ำเอาไว้ใช้สำหรับช่วงหน้าแล้งด้วยทั้งหมดนี้ครับพี่พื้นที่เท่าไหร่ครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ดูแลไม่ไหว 3ไร่1งาน57ตารางวา
ครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด
คุดแดง
คุดแดงเลยแล้วก็ตอนนี้โฉนดก็อยู่กับเราพร้อมโอนทุกเมื่อเลย
ใช่ครับ อยู่กับเราไม่ใช่ครับไม่มีภาระใดๆ
ครับพี่ครับแล้วจากบริเวณที่บ้านหลังนี้ตั้งอยู่เนี่ยครับในเรื่องของทำเล
อือฮึ
location อย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปตลาดซื้อกับข้าวหาของกินอะไรเงี้ยมันไกลไหม
ที่นี่ไปตลาดจอมบึงประมาณ10โล
ครับ
เซเว่น4กิโล
แต่
แต่สั่งมาส่งได้
อ๋อเข้ามาถึงที่เลยใช่ไหมครับ
ถึงที่เลยครับตลาดของที่นี่กับป่าหวาย
ครับ
จอมบึงกับป่าหวายระยะทางเท่าๆกันอันว่าอยู่ตรงกลางระหว่างจอมบึงกับ
ป่าหวายก็คือประมาณสัก10
ป่าหวาย
กิโลได้แต่ว่าใน
ใช่ครับ
Google จะ search หาพื้นที่มาถึงเลยไหมครับผม
ได้ครับปักหมุดว่าบ้านเขียนบท
ก็ search บ้านเขียนบทเลยนะครับ
ใช่ครับเจอเลยครับ
ครับผมโอเคทีนี้ ที่ดินทั้งหมดเนี่ยเนื้อที่ก็จะอยู่ที่3ไร่1งานกับอีก
57
57 ตารางวา ซึ่งตัวเอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดด้วย แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เราถมขึ้นมาสูงเกือบ
ครับ
2 เมตร โดยประมาณนะครับทั้งแปลงเลยนะครับผม
ใช่ฮะใช่ฮะ อ่าใช่ครับ
แล้วก็ในเรื่องของแนวขอบเขตเนี่ยมีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พร้อมสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดก็จะเป็น
อือฮึ ทั้งหมดมี4หลัง6ห้องนอน8ห้องน้ำ
ครับ
6ห้องนอนนี่จะมีน้ำอุ่นหมดทุกห้อง
ครับ
มีแอร์อยู่3ห้อง
ครับ
มีดาวเทียมทุกห้องอ่าฮะ
เนื้อที่ขนาด 3 ไร่กว่านะครับพร้อมกับสิ่งปลูกสร้างมากมายขนาดนี้ครับพี่ราคาแพงไหมครับ
ครับ เราบอกเลยตอนนี้ราคาเราแบบ ขาดทุนอะ
ขายแบบขาดทุนเลย
ต่ำกว่าต่ำขายแบบขาดทุนต่ำกว่าทุนเลยแค่3,950,000
ครับ ฮะ 3,950,000 บาท
ลูก950,000 บาทได้เฟอร์นิเจอร์ทีวีตู้เย็นที่อยู่ในห้อง3ห้องอ่ะที่เป็นห้องแฝดอ่ะ
อ่า ครับ ครับผม
ให้หมดเลย
โอเคพร้อมของแถมแบบนี้แล้วในเรื่องของค่าโอนค่าใช้จ่ายอะไรยังไง
ก็ราคานี้โอนให้ด้วย
ราคานี้โอนให้ด้วยว้าว
ใช่โอนให้ด้วย
ก็เอาจริงๆแล้วสาเหตุที่ขายไม่ได้มีอะไรแถมนอกจากสิ่งที่เราแจ้งไปทั้งบ้านทั้งเฟอร์นิเจอร์อะไร
อือฮึ ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็คือไม่พี่เขาไม่มีเวลาที่จะมาดูแลจริงๆเนาะ
ใช่ก็คิดดู 3ไร่กับบ้านอีก4หลังคนเดียว
ครับผม ครับ
แค่ตัดหญ้า <laughs> ตัดหญ้ารดน้ำต้นไม้นี่ก็
ครับซึ่งตอนนี้พี่ก็พัฒนาเองทั้งหมดเลยครับผมอย่างนั้นผมจะรบกวนอย่างนี้ครับพี่เอคือเดี๋ยวผมอยากจะให้ลูกค้าครับที่เขาสนใจเนี่ยให้เขาโทรหาพี่เอโดยตรงนะครับผมได้นะครับผมโอเครบกวนขอเบอร์พี่เอนิดนึงครับผม
ใช่ใช่ อือฮึ ได้ ได้ครับ
ครับ
095-524-9656
โอเคเดี๋ยวทีมงานผมจะขึ้นใต้ล่างนี้เพิ่มเติมนะครับก็สามารถโทรหาพี่เอได้ตลอดเวลาเนาะ
ครับ ครับ ได้ได้
ครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วสมมติว่าถ้าเกิดว่าช่วงเวลาที่ตอนเนี้ยพี่เอไม่ได้พักที่นี่เป็นหลักใช่ไหมครับจะอยู่ที่กรุงเทพซะมากกว่า
อือฮึ ก็ไปไปมามา
ไปไปมาๆนะครับก็ทางที่ดีก็ทำการนัดกันล่วงหน้าดีกว่าเนาะ
ไปไปมามา นัดล่วงหน้าหรือไม่ก็โทรหาคุณณัชนนท์ก็ได้
ครับ ได้เลยครับผมยินดีครับ
ก็ถ้าวันไหนไม่อยู่ก็ คุณณัชนนท์พาเข้ามาดูได้
ได้ครับผม
ดูบริเวณอะไรโดยรอบได้
โดยรอบเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะดูภายในบ้านดูภายในต่างๆเนี่ยก็แนะนำว่า
ได้ ต้อง นัดก่อน
ให้นัดกับพี่เอเป็นกิจจะดีกว่าเนาะว่าจะเข้ามาวันไหนอะไรยังไงเนาะประมาณนั้นเลยครับผมก็ทั้งหมดเนี่ย3,950,000
อือฮึ อือฮึใช่ครับ
บาทโดยที่รวมค่าโอนให้ด้วยเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยอยากให้ลองเข้ามาชมสถานที่จริงกันนะครับผมส่วนวันนี้เดี๋ยวผมกับพี่เอขอลาแล้วขอบคุณมากครับพี่เอสวัสดีครับผม
อือฮึ ครับสวัสดีครับ